นี่แปลงผักคะน้า โอ้ย อันนี้ผักหอม ผักชีเบิ่งพี่น้อง คักบ่ แปลงผักคะน้า โอ้โห อย่างไรพี่น้อง อันนี้ผัก นี่ โอ้โห นี่ โอ้ย มันตกลงมาตัวนี้ นี่ เดี๋ยวคือบ่เอาขึ้นวะ เพิ่นคือบ่มัดขึ้นวะ มัดขึ้น ต้องมัดขึ้นเทิง ต้องมัดขึ้นเทิงนะตัวนี้ โอ้ย ยอดกำลังงามพี่น้อง นี่ ยอดกำลังงาม นี่มันตกลงมานี่ นั่นตัวนั้นกำลังเท้าไปพุ่นละ อันนี้พันธุ์นี่ พันธุ์อะไรนี่ เดี๋ยว อันนี้ไซมัสแคท ต้นนี้ไซมัสแคท โอ้ งามคักว่ะ ไซมัสแคทนี่กำลังสะสมอาหารนี่ ครับพี่น้อง งาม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 พี่น้อง ชึบ ชึบ สุดยอดครับ นี่ มีทุกผักเลยครับ โอ้โห ป๊าด ผักอันนี้งามครับ พี่น้องเบิ่ง งามบ่ ผมจะว่า โอ้โห นี่ปลอดสารพิษเด้อพี่น้องนี่ นี่อย่างนี้ปลอดสารพิษเด้อ โอเคครับ